สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่ประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะพวกแกนะค่ำคืนพฤหัสแบบนี้นะจ๊ะตี 2กับอีก 15 นาทีเราไปกันที่ทูปเตมีบริดจ์ <laughs> สแตมฟอร์ดบริดจ์นะจ๊ะของฐานอากาศขารักอย่างเชลซีนะจะเปิดบ้านดวลกับปีศาจน้อยผู้น่ารักอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะโดยเชลซีเนี่ยของพอชเนี่ยนะชนะ 3 เสมอ 2 ฟอร์มกระเตื้องขึ้นมาไม่แพ้ใครมา 5 นัดแล้วนะส่วนแมนยูไนเต็ดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ก็ยังสเปซสปาตุปัตตุเปตามสไตล์เอริกเทนฮากในซีซั่นนี้นะ แต่ว่า head to head เจ๊ดำไปหามา 5 เกมก่อนหน้านี้ที่เจอกันยูไนเต็ดชนะไป 2 เสมอ 3 ไม่แพ้เชลซีเลยแปลกเมื่อนะอ้าวตัวผู้เล่นที่เข้าจะลงสนามหน่อยนะจ๊ะเชลซีวันนี้ประตูยังคงเป็นย่อแย่ <laughs> ยอเย่เปโตรวิชนะจ๊ะแนวรับมีเบนัวบาเดชิลนะอักเซลดีซาซี่ตรงกลางมอยเซสเดอะแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกไกเซโดเล่นร่วมกับเอนโซเดอะแชมป์โลก 2022 เฟร์นันเดสนะจ๊ะและตัวรุกจะใช้โคเดอะหนาวเนพพาเมอร์นะเล่นอยู่ด้านหลังนิโคลัสแจ็กสันอ้าวนั่นเองนะส่วนแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะ11 ตัวจริงที่เข้าจะลงสนามนะประตูเป็นองเดรเดอะซ่งติงโอนาน่านะแนวรับมีเดียโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเลงเสาธงแล้วกันดาวโลอชหอยชิบหายนะจ๊ะฝั่งซ้ายเป็นอารอนเดอะแมงมุมลายตัวนั้นท่านเน้นมาสมซาเลือดทนวานบิซาก้าคู่เซนแรกใช้ฮาร์มกวาจับคู่กับราฟาเอลเดอะแชมป์โลก 2018 วารานนะตรงกลางพี่บ่าวเกษมวิโรจน์ได้ร่วมกับคอบบี้เดอะความของใหม่ไมนูนะจ๊ะและตุรุกใช้บรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงซ้ายขนาบด้วยมาคัสเดอะเมาแรชฟอร์ดนะจ๊ะทางขวาเป็นอเลฮันโดนิวเดอะมุ่งกานาโชและกองหน้าตัวเป้าใช้รัสมุสเดอะคนสู้ชีวิตฮอยลุนนั่นเองนะโดยคู่นี้เชลซีบังคับชนะกี่ประตูก็ได้พวกแกโอเคฟินเฟอร์เลยแต่ถ้าเสมอ ไม่โอเคตัวชาไปซี่หูอื้อไปข้างหนึ่งซื้อนำแล้วคู่นี้บอลมันแบบไม่แน่นอนด้วยกันทั้งคู่อ่ะมาตรฐานมันแบบสวิงสวายอ่ะโอกาสแบ่งแต้มมีสูงเพราะฉะนั้นวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะติดตามได้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ TikTok เจ๊ดำ Official IG jdum_official ก็ follow กันได้นะอีหอยหลอดนะแล้วก็ฝาก add ไลน์ด้วยแล้วกันที่ @jdumofficial นะจ๊ะมาสั่ง JD Jersey 2024 กันได้ pre-order จนถึงวันที่ 12 เมษายนนี้เท่านั้นนะตัวละ 890 บาทส่งฟรีทั่วประเทศฝากด้วยเนาะเอ้ามีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันโอเคเจ๊ดำมาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปเว้ย